สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้ยายพินจะมาอันนี้เนาะ ช่วงนี้อากาศฝนลงแล้วเนาะ ยายพินจะมาทำบอนกอไว้ขายนะจ๊ะ อันนี้ ภูมิปัญญาชาวบ้านเราสมัยโบราณโบราณนะ ที่ยายพินได้บอนมาเมื่อก่อนเมื่อก่อนนะยายพินลืมบอกไปเนาะว่ามันมีอันนี้ด้วยนะจ๊ะ ก้นกระถางเขาอะจ้ะ อันนี้นะจ๊ะ ก้นกระถางเขาอะเขาจะมีเปลือกหอยปนมาด้วยนะจ๊ะเนี่ย เปลือกหอยที่เรากินแล้วอะ ใส่ไปเลยไม่ต้องมากเท่าไหร่นะจ๊ะใส่ไปเลยจ้ะ ไม่ต้องมากจนเกินไปแต่ต้องล้างให้สะอาดนะอย่าให้มีรสเค็มนะอันนี้เป็นหอยแมลงภู่นะ มันจะมีรสเค็มเนาะ ใส่ไปเลยนะโคน โคนก็ไอไอไอรองก้นกระถางนะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ขี้วัวหมักจนจนเปื่อยแล้วนะเห็นไหมไม่มีสภาพเป็นขี้วัวแล้วนะ และนี่ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์วัตถุจ้ะ และนี่คือบอน ช่วงนี้บอนกำลังเป็นกอดีนะยายพินจะทำบอนกอเอาไว้ ไว้ดูสวยๆงามๆมาจ้ะ การทำบอนกออะ ระหว่างกระถางพลาสติกกับกระถางดินเผาอันไหนดีกว่าดินเผาดีกว่านะเนี่ยเราลงอย่างนี้แล้วเราไม่ใช่ว่าเราวางเลยนะเราต้องบี้ดินให้มันแตกนิดหน่อยนะจ๊ะ ต้องบี้ดินให้แตกนิดหน่อยถ้าเราไม่บี้ดินให้แตกก็รากจะแน่นจ้ะ ไม่ต้องกลัวรากบอนช้ำนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าไม่ต้องกลัวเลยจ้ะใส่ ไอ้เปลือกหอยไปนิดๆหน่อยๆไม่ต้องมากแล้วจ้ะเพื่อไม่ให้ดินแน่นจ้ะ ขนาดนี้ก็สักประมาณกรอบหนึ่งอะจ้ะ ก็น่าจ้ะ แล้วดินแล้วก็ดินใบก้ามปูผสมใบใบไม้นะ เอาก็ดิน ผสมดินใบก้ามปูผสมมะพร้าวสับปะจ้ะ แค่นี้แหละจ้ะ ไม่ต้องกดให้แน่นนะพ่อจ๋าแม่จ๋าจะเป็นเปลือกไข่ก็ได้เปลือกหอยก็ได้ใส่ไปเถอะดินมันจะโล่ง แค่นี้ แค่นี้ก็จะเป็นบอนกอที่สวยงามและขายได้ราคานะจ๊ะ โอ้ย เพราะว่าตอนนี้ยายพินกำลังเริ่มทำบอนกอเยอะแล้วจ้ะอันนี้ยายพินจะมาทำไหมนี่ เมื่อวานแยกอันนี้ไว้ กวักมรกตดำ นี่จ้ะ สีสวยมากเลยเห็นไหม ประกายทองเลย อันนี้ยายเตือนเป็นคนให้ยายพินมานะยายเตือนบอกว่าให้ยายพินแบ่งเป็นสองกอจ้ะ แล้วก็ยายยายเตือนขอกลับบ้านกรุงเทพกอหนึ่งแล้วให้ยายพินกอหนึ่งเดี๋ยวยายพินใส่ดินก่อนเนาะ ถ้าเป็นฝักมรกตนี่ไม่ต้องใส่ดินมากนะใส่แต่กาบมะพร้าวกับใบกะปูก็พอจ้ะ เล็กไปมั้งกระถางจะเล็กไปเดี๋ยวยายพินเปลี่ยนกระถางให้ยายเตือนก่อนเนาะ เอากระถางนี้ดีกว่าเนาะ กระถางนี้มันจะเล็กไปจ้ะ มันร้อนเหมือนยายพินจะเป็นลมนะ เอ้า จ้ะ ผู้ใหญ่ใจดีให้ยายพินมานะเนี่ยให้ยายพินมาทำทุนจ้ะ ยายพินน่ะโชคดีมีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนเมตตานะ ยายพินก็เลยแบ่งเอาไว้ครึ่งนึงแล้วก็คืนเจ้าของไปครึ่งนึงจ้ะ ฝักมรกตดำอ่ะถ้าเราเลี้ยงแสงได้นะสีจะสวยมากเลยเห็นไหมจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า สีออกชมพูเลยนะ ดำจนชมพูเลยอะจ้ะ เจ้าของให้ยายพินมาบอกว่าให้ยายพินเอามาตัดชำเอาไว้ทำพืชทำพันธุ์ขายต่อทุนยายพินก็ คิดถึงเจ้าของเนาะไม่อยากตัด อันนี้ทำไปให้ เราให้เจ้าของมารับกลับ เห็นไหมพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ ถ้าใบที่แก่จัดนะจะเป็นสีชมพูเลยจ้ะ ม่วงอะม่วงอมชมพูเลยสวยมากเลยเนี่ย สวยสวย แต่นี่คือฝักมรกตดำนะ เดี๋ยวยายพินเอากรอบมะพร้าวใส่อีกหน่อยหนึ่ง กับมะพร้าวแล้วก็ถ่านหุงข้าว ถ้ากวักมรกตต้องใช้ถ่านหุงข้าวด้วยจ้ะ นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋านะกวักมรกตดำอะถ้าถ้าเขาโดนแดดนะเขาจะเป็นสีสวยมากจะเป็นชมพูนั่นเลยนะ เห็นไหมเนี่ย ยายพินน่ะชอบมากเจ้าของก็บอกว่ายายพินตัดไปเหอะยายพินตัดไปเหอะ ยายพินก็สงสารต้นไม้จ้ะก็เลยไม่ได้ตัดเนาะ แล้วทำไมต้องเอาใส่ถ่านด้วยเหรอ ใส่ถ่านเพื่อให้กันเชื้อราจ้ะ ถ่านหุงข้าวน่ะ ใส่ถ่านหุงข้าวเพื่อกันเชื้อราจ้ะ กันเชื้อรามาอันเนี้ย สวยงามมากเลย ถ่านหุงข้าวอ่ะ ถ่านถ่านป่นๆนะจ๊ะดีที่สุดนะจ๊ะ อันนี้ขาตั้งกล้องวันนั้นเอาไปเหนือมา ขาตั้งกล้องมันน็อตมันหายหมดเลยจ้ะ เดี๋ยวพินเก็บก่อนเนาะ เอาถ่านหุงข้าวโรยก่อน ถ่านป่นๆนะจ๊ะ เนี่ยเขาจะช่วยความไอ้นี่ระงับเชื้อราได้แล้วก็ เก็บความชื้นได้ดีจ้ะถ่านอ่ะเดี๋ยวพินยกหลบก่อนโอ้ย อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวพี่ทำก่อน เปลือกหอยนี่ต้องล้างให้สะอาดนะ เพราะหอยเป็นหอยทะเลจ้ะ จะมีความเค็มอยู่เนาะ เยอะไป ยายพินว่าจะมาเอาอีกไอแบบจะอัพคลิปให้พ่อจ๋าแม่จ๋าดูยายพินก็ไม่มีเวลาสักวันนึง ว่า ตอนที่ยายพินรื้อไอเนี่ยรื้อ รื้อกระถางบอนสีเก่าๆอะที่ว่ายายพินซื้อมามาก่อนเนี่ยมันมีเปลือกหอยเป็นหอยกาบหอยโข่ง เปลือกหอยน้ำจืดก็ใช้ได้นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เดี๋ยวจะบอกโหยายพินจะไปหาหอยทะเลที่ไหนมานักหนาไม่จำเป็นต้องหอยน้ำน้ำเค็มนะจ๊ะ หอยน้ำจืดก็ใช้ได้จ้ะ ใส่ถ่านลงไปด้วยกันเชื้อราและเพิ่มฝ้าเพิ่มความชุ่มชื้นจ้ะ อันนี้ปุ๋ย อินทรีย์วัตถุ กระถางดินเผามันจะมีความเย็นมากกว่าจ้ะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายพินด้วยนะจ๊ะ รักยายพินน้อยๆก็รักยายพินนานๆนะอย่าลืมยายพินกันนะจ๊ะ สวยงามมากเห็นไหมจ๊ะ สวยจริงจ้ะ เจ้าของจะมารับยายพินไปเที่ยวสุพรรณอยู่ก็เลยทำแยกไว้ก่อน และนี่อีกต้นหนึ่ง อันนี้ต้นเดียว ปึ๊บมา บางทีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเราก็มองข้ามไปนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ลืมไปว่าสิ่งเล็กๆอ่ะมันก็ทำให้ต้นไม้งามได้นะจ๊ะ เรียบร้อยจ้ะ สวัสดีจ้ะ โอ้ย โชคดีเป็นของท่านผู้ชมจ้ะ